สบายดีท่านผู้ชมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง Kai Vorlavong ไก่สาวลาว คลิปนี้เนาะเราจะมาเว้าเกี่ยวกับคนลาวนิยมปลูกเรือนแบบไทยแม่นแท้หรือบ่เนาะท่านผู้ชม หลายคนเนาะก็สิสงสัยเด้อท่านผู้ชมเนาะเกี่ยวกับเรือนของลาวเนาะท่านผู้ชมหรือว่าบ้านบ้านของลาวเนาะเป็นหยังมันจึงคือกันกับไทยเนาะท่านผู้ชมก่อนสิไปรับชมคลิปเนาะท่านผู้ชมฝากท่านผู้ชมเนาะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญท่านผู้ชมอย่าลืมกดกระดิ่งเนาะเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของสกายเอาเป็นว่าเฮามาฮู้กันเลยนะท่านผู้ชมว่าแม่นแท้บ่ว่าคนลาวเฮานี่เนาะมักเฮ็ดเรือนเนาะคล้ายคือกันกับไทยเนาะท่านผู้ชม คือแต่ก่อนนี่เนาะท่านผู้ชมคนลาวนี่ก็บ่ค่อยมักแบบว่าอ่าสร้างเรือนหรือว่าปลูกเรือนเนาะท่านผู้ชมที่ว่าเป็นตัวเป็นตนนะท่านผู้ชมส่วนหลายเพิ่นก็แต่ก่อนเนาะมันก็ยุคก่อนๆเนาะก็สิเป็นแบบว่า อ่าย้ายถิ่นเลยนะท่านผู้ชมก็สิ อ่าอพยพไปอยู่บ่อนนั้นอพยพไปอยู่บ่อนนี้เนาะมันก็เป็นแบบว่า เฮ็ดให้คนลาวเฮาเนาะ บ่จักว่าสิตั้ง ถิ่นตั้งฐานอยู่ไสเนาะท่านผู้ชมแต่มาเดี๋ยวนี้มาปัจจุบันนี้เนาะท่านผู้ชมคนลาวเฮาเนาะก็มีการอ่าพัฒนาหลายขึ้นกว่าเก่าเนาะท่านผู้ชมจากที่ว่าแต่ก่อนบ่เคยสร้างบ้านเนาะหรือว่าสร้างเรือนปลูกเรือนเนาะเดี๋ยวนี้เนาะก็มีการ ปลูกเรือนเป็นของไผของมันเนาะท่านผู้ชมอ่าคือคุมื้อเนาะคนลาวเฮานี่ก็นิยมนะท่านผู้ชมเนาะปลูกเรือนสร้างเรือนเองเนาะเพื่อ ว่าอนาคตข้างหน้าเนาะท่านผู้ชมถามว่ามีครอบมีครัวเนาะเฮาจะมีบ่อนอยู่บ่อนเซาเนาะเวลาแบบว่าฝนตกเนาะท่านผู้ชมตัวนี้นี่หนักแฮงเนาะท่านผู้ชมถ้าว่าฝนตกนี่เนาะเฮาสิไปอยู่ไสเนาะท่านผู้ชมถ้าเฮาบ่อ่าปลูกเรือนปลูกซานเนาะเป็นของตนเองเนาะ เฮาสิไปซ่อนอยู่วางใดของอ่ากกไม้เนาะมันจั่งสิบ่โลมันจั่งสิ น้ำฝนจั่งสิบ่ย้อยใส่หัวเฮาเนาะท่านผู้ชมคือคุมื้อนี้เพิ่นก็ ปลูกเรือนเนาะท่านผู้ชมแต่ว่าการปลูกเรือนของเพิ่นเนาะก็แล้วแต่แบบก็แล้วแต่แผนเนาะแต่กี้เนาะคนลาวเฮาสิมักปลูกเรือนแบบว่า อ่าสองชั้นนะท่านผู้ชมหรือว่า ชั้นหนึ่งเนาะแต่ว่าทางลุ่มจะเป็นตารางเนาะท่านผู้ชมคนลาวเฮานี่ก็มักเนาะ คือเรือนแต่กี้เนาะมันก็ สิเป็นเรือนแบบว่า มุงสังกะสีเนาะทางหลังคาหั้นท่านผู้ชมมุงสังกะสีแต่มาปัจจุบันนี้นะท่านผู้ชมก็มีการเปลี่ยนแปลงได้เนาะจากแต่ก่อนเนาะที่ว่าเคยเฮ็ดเรือนสองชั้นหรือว่าเฮ็ด เรือนที่ว่าเป็นห้องแถวนะท่านผู้ชมอยู่อ่านำกันหลายผู้หลายคนเนาะแต่ก่อนเนาะที่ว่าคนลาวเฮาไปศึกษาร่ำเรียนเนาะ เฮือนห้องแถวเนาะท่านผู้ชมที่แบบว่าเฮ็ดหลังเดียวแต่ว่ามีหลายห้องเนาะก็สิอยู่ห้องไผห้องมันเป็นแบบนั้นเนาะแต่มาปัจจุบันนี้เพิ่นก็มีการเปลี่ยนแปลงเนาะท่านผู้ชมเกี่ยวกับการเฮ็ดเรือนเนาะ แต่ก่อนเนาะก็ยังมีการมุงด้วยหญ้าเนาะท่านผู้ชมที่ว่าเป็นเรือนรุ่นเก่าๆเนาะรุ่นเก่ารุ่นแก่อีหลีเด้ท่านผู้ชมเนาะตัวนี้เนาะจากนั้นเพิ่นก็พัฒนาอ่ามีการแบบว่ามุงสังกะสีเนาะจากมุงสังกะสีก็สิมามุงอ่ากระเบื้องเนาะมุงกระเบื้องแล้วก็สิมามุงซิกแพคเนาะซิกแพคนี้เนาะที่ว่าคนลาวเฮานิยมเนาะคือปัจจุบันนี้เนาะ คุมื้อนี้ท่านผู้ชมเนาะคนลาวเฮานี่จะบ่ได้เฮ็ดแล้วท่านผู้ชมเรือนแบบเก่าเนาะคุมื้อจะมีการเปลี่ยนแปลงเนาะจากที่ว่า คนลาวเฮาเนาะอ่าเบิ่งเนาะ ในโทรทัศน์หรือว่าในทีวีเนาะหรือว่าคนลาวเฮาเนาะไปสัมผัสด้วยตนเองเนาะด้วยการที่ว่าไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศเนาะหรือว่าอ่า ไป เที่ยวต่างๆเนาะท่านผู้ชมที่ว่าเห็นเรือนเขางามๆก็คิดอยู่ในใจแหละท่านผู้ชมเนาะว่าอยากเอามาเป็นแบบเรือนของตนเองเนาะเพิ่นก็สิมีการแบบว่า เบิ่งมักแล้วก็เอามาเฮ็ดด้วยตนเองนะท่านผู้ชมเนาะคือคุมื้อนี้คนลาวเฮานี้เนาะ อยากว่านิยมได้ท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าคนลาวเฮา มักเฮ็ดเรือนเนาะ อ่าคล้ายคือกันกับฝั่งไทยเนาะท่านผู้ชมเพราะว่า หนึ่งนี้เนาะ เพิ่นได้ไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยนะท่านผู้ชมแล้วก็เบิ่งเรือนซานบ้านช่องเนาะ มาลาวก็มีการแบบว่าปลูกเรือนปลูกซานเนาะคือแต่ก่อนนี้เพิ่นปลูกเรือนสองชั้นเนาะแต่เดี๋ยวนี้เพิ่นก็สิเป็นเรือนวิลล่าเนาะท่านผู้ชมเนาะที่ว่าคนลาวเฮามักปลูกเนาะเป็นเรือนซีเมนต์เนาะ ที่ว่า อยู่แล้วมันคักกว่าเก่านะท่านผู้ชมเนาะจากแต่ก่อนเนาะมันเป็นไม้เนาะแต่เดี๋ยวนี้ก็มีการพัฒนาเนาะเฮ็ดเรือนดินเนาะท่านผู้ชมหรือว่าเรือนซีมังเนาะที่ว่าคนลาวเฮาเอิ้นนะ แล้วก็มุงด้วยกระเบื้องหรือซิกแพคเนาะที่ว่าคนลาวเฮานิยมเนาะบ่ว่าจะเป็นสีใดก็อย่านะท่านผู้ชมก็สิมีการเปลี่ยนแปลงเนาะแต่ก่อนเนาะคนลาวเฮานี่เนาะ อ่าเห็นข่าวจากโทรทัศน์เนาะ ในการเฮ็ดเรือนเฮ็ดซานหรือว่าการตกแต่งบ้านต่างๆก็สิแม่นอ่าทางฝั่งไทยเนาะท่านผู้ชมเนาะแต่ก็บ่ได้หมายความว่าเราสิไปเอาเบิดทุกอย่างเนาะท่านผู้ชมเราก็เป็นตัวของเราเนาะเพียงแต่ว่าเราเอาในแบบส่วนใดส่วนหนึ่งของอ่าทางประเทศไทยเนาะที่ว่ามาเฮ็ดอยู่ทางฝั่งลาวเนาะแต่ว่าเนาะ เรือนทางฝั่งลาวนี้เนาะท่านผู้ชมนอกจากเรือนวิลล่าแล้วเนาะก็ยังสิมีเรือนโมเดิร์นเนาะที่ว่าคนลาวเฮามักเนาะเพราะว่าเป็นเรือนที่ว่า อยู่ง่ายๆสบายนะท่านผู้ชมเนาะอยู่ในครอบครัวน้อยๆอ่าส่ำ สองสาม คนนี่ก็สามารถเฮ็ดได้เนาะเพราะว่ามันบ่เหลือบ่ากว่าแรงของประชาชนลาวเฮาเนาะเพราะว่าคนลาวเฮาก็ อ่า มักเฮ็ดในสิ่งที่ว่าง่ายๆแน่เนาะท่านผู้ชมเพราะว่าเป็นหยังจึงว่าแนวนั้นเนาะต้นทุนเฮามันบ่เพียงพอเฮาจำเป็นต้องได้เฮ็ดเนาะบางครั้งเฮาอาจสิบ่มักเนาะท่านผู้ชมแต่เฮาก็จำเป็นต้องได้เฮ็ดเพราะต้นทุนเฮามีแต่ส่ำนั้นเนาะเฮาสิเอาบ้านใหญ่กว่านี้ก็บ่ได้เนาะเฮาต้องเอาในสิ่งที่ว่าเฮามีสมมาพาควรเนาะท่านผู้ชมเฮาก็สิเฮ็ดเอาแต่ส่ำนั้นเนาะคือบ้านโมเดิร์นนี่ปัจจุบันนี้ก็มีหลายเนาะท่านผู้ชมเกี่ยวกับอ่าอยู่เขตเซาไก่เนาะที่ว่าเขาเฮ็ดเนาะถ้าว่าคนที่ว่าสร้างครอบครัวใหม่เนาะเขาก็จะมักเฮ็ดแบบนั้นเด้อท่านผู้ชมเนาะเพราะว่ามันอยู่ง่ายนะท่านผู้ชมเนาะอยู่ สองสาม คนก็ได้เนาะแต่ว่าเนื้อที่ก็บ่หลวงบ่หลายเนาะมันเป็นแบบง่ายๆสบายๆเนาะท่านผู้ชมเกี่ยวกับบ้านโมเดิร์นเนาะหลังจากนั้นเนาะท่านผู้ชมคนลาวเฮานี่เนาะก็มักอ่าปลูกเรือนเนาะที่เป็นทรงเรือนไม้เนาะหรือว่าทรงไทยท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าเรือนลาวเฮานี่เนาะจะบ่มีลวดลายที่แบบว่าแกะสลักต่างๆเนาะพอมาเห็นเรือนทรงไทยเนาะคนลาวเฮาก็มักแรงท่านผู้ชมเนาะแล้วก็มาสร้างอยู่ลาวเพราะว่าไม้อยู่ลาวหลายเด้ท่านผู้ชมเนาะอ่าเพิ่นก็หาซื้อง่ายแล้วก็ถ้าว่าเทียบใส่เรือนซีมังหรือว่าซีเมนต์เนาะท่านผู้ชมเรือนดินนี่นะมันก็สิราคาอยากคล้ายๆอยากส่ำกันเนาะท่านผู้ชมเพราะว่าตัวนั้นเราต้องได้ซื้อไม้เนาะแต่มันก็ต้องได้เสียค่าใช้จ่ายหลายอย่างคือกันเด้ท่านผู้ชมเนาะเวลาเราเฮ็ดเรือนไม้เนาะในเรือนไม้นี้เพื่อเราสิได้หลังหนึ่งก็บ่แม่นของง่ายเนาะท่านผู้ชมเพราะว่าเรือนไม้เราจะต้องได้เอาไม้มาเฮ็ดทุกอย่างเนาะคือเรือนทรงไทยนี่เนาะแต่เดี๋ยวนี้เนาะอ่าเพิ่นก็มีการเปลี่ยนแปลงเนาะท่านผู้ชมจากเรือนทรงไม้เนาะจากที่ว่าเราเอาซีมังเนาะมาก่อแล้วก็เอาไม้เนาะที่แบบว่ามันเป็นน้อยๆน้อยๆเนาะแต่กี้นี่จะจะบ่ค่อยแบบว่ารู้จักดัดแปลงแก้ไขเนาะท่านผู้ชมเกี่ยวกับเรือนทรงไม้เนาะเพิ่นจะเอาไม้น้อยๆมาต่อกันเนาะแล้วก็เฮ็ดเป็นลวดลายแต่ก็รู้สึกว่างามแรงท่านผู้ชมเนาะมันก็เหมาะมันสมดีหั้นนะที่แบบว่าคนลาวเราจะเฮ็ดแบบนั้นเนาะอีกอย่างถ้าว่าไม้หลายนะท่านผู้ชมเนาะไม้เศษน้อยๆค่ะเฮาไปถิ่มก็เสียซื่อๆเนาะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นเนาะเฮาก็มีการดัดแปลงเนาะจากที่ว่ามันสิเป็นไม้เศษเฮาก็สิเอามาเฮ็ดเรือนเนาะท่านผู้ชมเฮ็ดเป็นแบบอ่าลวดลายแหน่จักหน่อยมันก็งามเด้ท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าเซาไก่ไปเห็นเนาะเจ้าจะตีเพดานบ่หรือว่าอ่าจะเฮ็ดเป็นแบบผนังเรือนเนาะท่านผู้ชมก็ได้คือกันเนาะหรือว่าสิเฮ็ดเป็นตู้โชว์เนาะส่วนหลวงหลายเนาะคนลาวเราก็บ่ค่อยแบบว่าไม้น้อยๆหั้นนะที่จริงแล้วมันใช้ได้เนาะท่านผู้ชมใช้อ่าต่อกันนะส่วนหลายคนเวียดเขามาเฮ็ดเรือนให้คนลาวนะท่านผู้ชมเนาะหรือว่าคนจีนเนาะเขาจะเก็บเมื่อเด้ท่านผู้ชมไม้หั้นเนาะเขาจะขอเนาะที่ว่าเขาตัดออกน้อยๆเนาะเพราะว่าเพราะว่าเขาเอาเมื่อสร้างอยู่บ้านเขาเนาะที่จริงแล้วสร้างที่ว่าเฮ็ดเรือนเนาะท่านผู้ชมเขาก็ได้ไม้จากที่ว่ามาเฮ็ดเรือนของคนลาวเนาะที่ว่ามัน ตัดออกน้อยๆเล็กๆน้อยๆเนาะหลายอันมันก็สิหลายเองท่านผู้ชมเนาะเอาเมื่อเท่าละน้อยเนาะละน้อยเนาะบัดสุดท้ายเราไปถามเบิ่งว่าเขาเอาเมื่อเฮ็ดหยังแท้ๆเขาเอาเมื่อเฮ็ดเรือนเนาะท่านผู้ชมถึงว่ามันจะเป็นไม้เศษของเราแต่ของเขามันมีคุณค่าหลายเนาะแต่ตัวนี้เนาะมันก็ขึ้นกับเจ้าของเรือนคือกันเนาะท่านผู้ชมว่าจะให้หรือบ่เนาะตัวนี้เนาะ เวียดบ่สามารถแบบว่าเอาได้เด้ท่านผู้ชมเนาะถ้าว่าเจ้าของเรือนบ่ให้เนาะแต่คือที่นี่เนาะเจ้าของเรือนให้เพิ่นก็เอาเนาะท่านผู้ชมบางคนเนาะเพิ่นก็จะขอเอาเนาะสำหรับเวียดเนาะเพิ่นจะขอเนาะถ้าว่าคนลาวเฮาให้ก็แม่นเอาเนาะสรุปแล้วเนาะท่านผู้ชมคนลาวเฮาก็มักสร้างเรือนคล้ายๆคือกันกับฝั่งไทยเนาะท่านผู้ชมแต่สมัยก่อนเนาะหนึ่งนี่แม่นเรือนอ่าวิลล่าเนาะหรือว่าเรือนชั้นเดียวเนาะท่านผู้ชมเป็นเรือนดินเนาะหรือว่าเรือนซีมังเนาะสองมานี่ก็แม่นเรือนโมเดิร์นเนาะทรงโมเดิร์นเนาะที่ว่าคนลาวเฮามักเนาะตัวที่สามมาก็แม่นเรือนทรงไทยเด้อท่านผู้ชมที่ว่าคนลาวเฮามักเนาะมักเฮ็ดเพราะว่าอยู่นี่ก็มีเรือนทรงไทยหลายเนาะท่านผู้ชมเพราะว่าเบิ่งแล้วนะในในแนวความคิดเซาไก่เนาะเรือนทรงไทยก็งามเด้อท่านผู้ชมเพราะว่ามันเป็นไม้เนาะเวลาเฮาเฮ็ดใหม่ๆมันจะงามเนาะอีกอย่างก็เขตนอกเขาก็เป็นแบบว่าหาไม้ก็ง่ายเนาะเขาก็เลยอ่าเฮ็ดแบบนี้นะท่านผู้ชมเนาะเรือนทรงไทยนะท่านผู้ชมแต่ว่าคนลาวเฮามาเฮ็ดเป็นเรือนทรงลาวเนาะก็บ่ได้หมายความว่าสิเฮ็ดคือเขาเบิดทุกอย่างเนาะท่านผู้ชมเพียงแต่เอาอ่าแบบส่วนใดส่วนหนึ่งมาซื่อๆเนาะท่านผู้ชมแล้วท่านผู้ชมเด้เนาะมีความคิดเห็นแนวใดเกี่ยวกับเรือนทรงไทยทรงอ่าวิลล่าเนาะแล้วก็ทรงอ่าโมเดิร์นเนาะถ้าว่าท่านผู้ชมเนาะเฮ็ดเรือนเนาะในทรงใดที่เซาไก่เว้าในสามอย่างนี้เนาะก็สามารถคอมเมนต์ลงใต้คลิปวิดีโอให้เซาไก่แหน่เนาะว่าอ่าอยู่แล้วมันเป็นจั่งใดเนาะมันเย็นดีบ่หรือว่ามันอบอ้าวเนาะหรือว่าอ่าเย็นหูเย็นตาดีเนาะก็สามารถคอมเมนต์ลงใต้คลิปเซาไก่ให้เซาไก่ได้รับรู้นำในเด้อท่านผู้ชมเนาะเพื่อว่าเฮาสิมาแลกเปลี่ยนนำกันเนาะเพราะว่าเซาไก่ก็อยากได้คือกันเนาะท่านผู้ชมเกี่ยวกับเรือนเนาะเพียงแต่คิดๆซื่อๆเนาะท่านผู้ชมอ่าคลิปนี้เนาะเซาไก่ก็สิขอจบเพียงส่ำนี้เนาะท่านผู้ชมถ้าหากว่าเนาะสกายนี้เนาะหากเว้าผิดพลาดประการใดเนาะหรือว่าเว้าบ่ถูกบ่ต้องเนาะเนื้อหาที่นำมาเสนอท่านผู้ชมเนาะในมื้อนี้หากบ่มีความเหมาะสมเนาะสกายเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อท่านผู้ชมขอให้ท่านผู้ชมที่เข้ามาเบิ่งคลิปสกายจงมีแต่สุขภาพที่แข็งแรงเนาะถ้าว่าเป็นแม่ค้าก็ขอให้ซื้อได้ขายมาเนาะท่านผู้ชมถ้าว่าเป็นพนักงานก็ขอให้เจริญก้าวหน้าถ้าว่าเป็นนักศึกษาก็ขอให้ประสบผลสำเร็จในหน้าที่เวียกงานทุกประการขอขอบใจ